สวัสดีครับ Impact เมืองทองธานีนะครับ วันนี้เขามีงาน Homepro Expo ครั้งที่ 32 แล้วจัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 พฤศจิกายนนะครับผม ในงานนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมกันมาเลยนะครับ งานนี้ก็จะอยู่ที่ฮ9ถึงฮ12 นะครับผมมีงบอยู่ 2,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูว่า 2,000 บาทเนี่ยผมจะซื้อเครื่องมืออะไรในงานนี้ได้บ้าง อยากดูฝาหน้าครับผม
มันเป็นระบบไอ auto dose เราใส่สารซักฟอกไปเลยครับคุณผู้ชายใส่ไปปุ๊บ มันจะคำนวณ สารซักฟอกมาคุณผู้ชายใส่ผ้าไป5ชิ้นแล้วก็คำนวณสารซักฟอกไป5ชิ้นโดยที่เราไม่ต้องไปกะไม่ต้องไปตวง
อ๋อ
ลูกค้าท่านใดนะครับมองหากลุ่มสินค้าโปรไฟล์
ตัวนี้เป็นแท้งน้ำ
ครับ
ที่ผ่าให้ดูก็คือเราเอาปั๊มเป็นรุ่นที่เอาปั๊มไว้ข้างบนครับ
อ๋อ
ครับ
ตะกี้ดูอยู่ว่าปั๊มอยู่ตรงไหน
อ๋ออยู่ข้างบนครับเอาปั๊มรุ่นอะไรก็ได้มาวางครับเราปรับได้ทั้งแกน
อ๋อ
x และแกน y ครับ ครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่ต้องระบุ
ดีอ่ะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าตรงที่วางมันไม่ค่อยมีที่วางปั๊มอ่ะไอเนี้ยได้เลยจะมีข้อคำนึงนิดนึงก็คืออาจจะต้องมีหลังคาให้มันเพื่อเป็นการป้องกันตัวปั๊มน้ำ โอ้179,000ถ้าเกิดว่าได้นอนแช่คงจะสบายมากเลยครับนี่อยากได้ที่วางสบู่อันนี้ดูอันเล็กๆดีฮะอันนี้มันก็น่าจะโอเคถ้าเกิดว่าเอาไปที่บ้านก็เดี๋ยวต้องเจาะอีกจุดหนึ่งเพราะว่ามันมีอัน พูดถึงก็เหมือนมาเดินโฮมโปรแบบใหญ่ๆอ่ะเหมือนกับมีของทุกอย่างของโฮมโปรที่รวมอยู่ในนี้ตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ในโซนของเครื่องมือแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้างนะครับ โหเยอะอ่ะอยากได้ไปหมดเลย
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสนใจสินค้าตัวไหนครับ
พี่ผมขอดูตัวปั๊มลมนิดนึงคือผมเห็นตัวเนี้ยมันเล็กมากเลยอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยผมยกขึ้นมามันแบบมันยกได้อ่ะ
อันนี้คือน้ำหนัก
คือ
12 กิโล ตัวนี้เป็นตัว 7 ลิตรนะครับ มอเตอร์เป็นระบบ induction นะครับ ควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอลเหมือนกัน นะครับ อันนี้เนี่ย ตั้งแรงดันลมได้ 9 บาร์นะครับ
9 บาร์เลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าถังลมทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับไม่ว่า oil free เนี่ย ลมเนี่ยจะตั้งได้ที่ 8 บาร์
ที่บ้านใช้ประมาณตัวนี้อยู่แต่ถังใหญ่กว่านี้อีกนะแต่คราวนี้เนี่ยเวลาที่ใช้เนี่ยมันก็แป๊บเดียวอ่ะมันก็จะแบบต้องอัดลมใหม่ละไอเนี่ยมันจะแรงขนาดนั้นเลยปะ
ครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันปั๊มลมเข้าถังได้เร็ว ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นมอเตอร์ induction ควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยมันสามารถปั๊มลมเข้าถังได้เร็ว
อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นโรตารี่หรือว่า
อืม
oil free เนี่ยมันจะปั๊มลมเข้าถังได้ช้า
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เวลาเราใช้งานเช่นงานพ่นสีเนี่ย พอเราพ่นไปเนี่ย พอแรงดันลมมันไม่พอเราต้องหยุด
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เพื่อให้ลมมัน ทำลมเข้าถังให้เข้าที่แล้วเราก็พ่นใหม่
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็น7ลิตรเรามี7ลิตรนะครับมี20ลิตรมี45ลิตรอันนี้คือใช้งานต่อเนื่องได้
อ่า อ่า
นะครับอันนี้เนี่ยผมยิงเครื่องยิงตะปู
อ่าฮะ
นะครับพร้อมกันได้3เครื่อง
สามเครื่อง
พร้อมกัน
โอ้
ครับ กาพ่นสีได้1เครื่อง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้20ลิตร พี่ยิงไปเลย พี่ยิง4เครื่องก็ได้ กาพ่นสีพร้อมกัน2อัน
แล้วมันกดได้ต่อเนื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับกดใช้งานได้ต่อเนื่องเราไม่ต้องพัก
หรอโอ้
ใช่ครับ นี้เราพัฒนาเป็นมอเตอร์ที่เป็น brushless เป็น
อืม
มอเตอร์ที่เป็น brushless แล้วเราใส่การควบคุมทำงานด้วยสมองกลที่เป็นดิจิตอลเราเป็นเจ้าแรกของเมืองไทย ที่เราทำถังลมที่เป็นอลูมิเนียม
อ่า อ่า
นะครับเป็นถังลมที่เป็นอลูมิเนียม
อันนี้อลูมิเนียมอลูมิเนียมเหมือนกัน
อันนี้อลูมิเนียมครับอันนี้เป็นเหล็ก
อันนี้เป็นเหล็ก
ใช่ครับ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าเป็นคนในบ้านอยากจะหาไปติดบ้านอะไรอย่างนี้ใช้ง่ายๆก็ตัวนี้เลย
ใช่ครับ7 ลิตร
7 ลิตรอ่า
ตัว7ลิตรสะดวก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกช่างที่ต้องใช้ หลายๆคนก็ตัวนู้น
แนะนำเป็นตัว20ลิตรไม่งั้นก็45ลิตร
เฮ้ยตัวเนี้ยน่าสนใจ
ครับผม
7,100
7,190ครับ
7,190
ครับพี่
มีไอ้พวกเครื่องขัดไม้อะไรอย่างงี้ไหมแบบไม้อยากให้มันเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นเครื่องขัดสัตว์
ถ้าที่สนใจก็คือว่าถ้าเป็นแบบใช้ในบ้านปกติก็ตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอ
ใช่ครับ ใช่
ในกล่องก็จะมีกระดาษทรายมาให้หนึ่งแผ่น
ใช่ครับกระดาษทรายจะเป็นกระดาษทรายที่ขัดไม้
เดี๋ยวผมมาเอาตัวนี้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> อืม
งานวัดระยะเราก็มีตั้งแต่ตลับเมตรที่เป็นปกติพื้นฐาน
อืมอืม
แล้วก็จะมีเป็นพวก ด้วยระบบ ที่เป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นระบบดิจิตอลที่ว่าการวัดระยะโดยที่ไม่ต้องลากตลับเมตร
ผมสนใจตัวเนี้ยอธิบายนิดนึงคือมันตรวจจับยังไงอะครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าใหม่
อ่า
สินค้าใหม่ที่เราเพิ่งเอาเข้ามา ด้านนี้จะเป็นด้านวัดระยะ นะครับด้านวัดระยะก็คือ ปกติเรายิงเราวัดระยะเรากดถูกไหมครับ
อืม
มันก็จะขึ้นเลย นะครับจากท้ายเครื่องชนเมื่อกี้นี้ครับ3.60
อืม
เมตร วัดความสูงครับมันก็จะให้พี่ยิง2จุด มันก็จะเป็นความสูงที่เรายิงจากจุดนู้นถึงข้างล่างก็คือ1.22 เมตร
โอ้ <laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะแล้วอย่างนี้เราจะยืนห่างจากตัวแบบเนี่ยเท่าไหร่ครับ
40 เมตรครับ
40 เมตรได้เลย
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่มันตรวจจับของที่มันอยู่ข้างในผนังอะไรอย่างเงี้ยมันทำงานยังไงบ้าง
โอเคก็จะเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่งเราเลือกที่โลหะนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราเข้าไปใกล้โลหะ นะครับ พี่จะเห็นว่านะครับ1 เซนนะครับผมถอยมาเรื่อยตัวเลขก็จะ
อ่า
เพิ่มมาเรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้7
อ๋อ
เซนแล้วนะ8 9ถ้าเกิน10 เซน
อืม
เครื่องจะวัดไม่ได้
วัดได้ลึก10 เซน
ใช่ครับ อันนี้คือความหนาแน่นของไม้เวลาตึกบ้านเราเนี่ยที่เราใช้ไม้อัดแล้วเราก็จะมีข้าวไม้หน้าสามอยู่ข้างในแล้วเราจะหาข้าวไม้เนี่ยเพื่อบางทีเราติดปลั๊กติดสวิตช์อะไรเนี่ย
อ่า อืมอืม
จะได้ให้ตรงกับข้าวก็คือกดตัวนี้ มันจะใช้เหมือนความหนาแน่นของไม้
โอเค ก็คือหาตำแหน่งของคร่าวที่อยู่ข้างในผนัง
ใช่ครับใช่
อ๋อเออดีอ่ะ
ไฟฟ้าก็ได้นะครับสมมุติว่าเราจะเจาะผนังเพราะต้องบอกเดี๋ยวนี้ผนังเนี่ยมันจะเป็นสายไฟที่ฝังข้างใน
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเราจะเจาะยึดอะไรถ้าตัวเนี้ยก็ได้ไฟฟ้าก็ได้เหมือนกัน
อ่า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 
ได้ระยะ10 เซน
สายไฟเหล็กแล้วก็ไม้คร่าว
ไม้ ใช่ครับ
โอเคก็คือผนังปูนผนังไม้
ได้หมดครับผนังปูน
ได้หมดเลยก็สนใจอ่ะ3,100
3,192 บาทครับ
เอออันนี้คือราคาเน็ตนะ3,100
ใช่ครับเป็นจริงๆแล้วมันก็ เป็นประแจขันน็อตใต้อ่างอะครับเป็น 8 ใน
อืม
1
อืม
อันนี้ก็เอาไว้ขันสายท่อเป็นท่อน้ำดีมันจะมีร่องให้มันอยู่แล้วอย่างพี่จะใส่ร่องเพราะว่าถ้าเป็นก๊อกมันก็จะมีเป็นแฉกๆอย่างนี้ถูกไหมครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
อันนี้พี่ก็เปลี่ยนอันนี้ออกพี่ใส่นี้เข้าไปก็ได้
อ่า
นี่ครับมันก็จะเป็นไขเหมือนประแจบล็อกทั่วไปเลย
อ่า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 แต่ใช้บิดอย่างนี้เอา
ประแจบล็อกทั่ว ใช่ก็บิดปกติ
ใช่เพราะปกติใต้อ่างมันจะ
แค่
พื้นที่น้อย
ใช่เราใช้ด้านนี้หมุน
เวลาที่ผมไปขายเนี่ยมือจะได้แผลประจำเลยเดี๋ยวผมเอาไปตัวหนึ่ง
ได้ครับได้
299เนาะเฮ้ยมันถูกกว่าที่ไปดูตรงนั้นเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เอามาจัดรายการครับ
เอามาจัดรายการ
ใช่ครับปกติราคาอยู่ที่420ครับ
แต่299จิ๊กซอว์1,700อันนี้ก็ ขอสักตัวหนึ่งเกิน2,000ไปเยอะละ
เกิน2,000ไปเยอะ
3,000ได้ละ
3,000ได้
ถ้าเกิดว่าซื้อถึง3,000มันมีโปรอะไรปะ
ถ้าเกิด3,000จะมีเป็นอันเนี้ยค่ะ ชุดไขควงจิ๋วมินิ แล้วก็ถ้า5,000ก็คือจะเป็นตัวกล่อง
อ๋อ อ่า
ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็ถ้า10,000ก็จะเป็นตัวเครื่องเจียร์4 นิ้ว1สิทธิ์ต่อ1ใบเสร็จ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าซื้อครบ2,000ปุ๊บ ลูกค้าโชว์ภาพนี้
อืม
ลูกค้าก็จะได้ on top เพิ่มอีก100 บาท
อ๋อ
ใช่
ต่อแล้วผมไปเอาภาพนี้จากไหนอะ
ภาพนี้ก็คือเรามีbroadcast ทางช่องทางไลน์ของเรา
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือลูกค้าต้อง add friend ก่อนใช่ค่ะ
ผมต้อง add ไลน์อะเนาะ โอเค เดี๋ยวผมต้องสแกน QR code ก่อนเนาะ
ค่ะ แล้วก็กด add friend ได้เลยค่ะ
กด add friend เนาะ
แล้วก็เข้าไปที่ตัวพัมคินนะคะ เข้าไปตรงนี้นะคะ
โอเค
แล้วก็เข้าที่หน้าแชท เสร็จแล้วลูกค้าก็กดลงทะเบียนรับสิทธิประโยชน์ค่ะ
อืม
แล้วก็กดอนุญาต ก็อันนี้จะเป็นกรอบแบบสอบถามทั่วไป อันนี้รบกวนลูกค้ากรอกรายละเอียดให้นิดนึงนะคะ
โอเคครับนี่
ค่ะ
อ่าบันทึก
บันทึก
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ใช่
แล้วผมจะเอารูปตะกี้จากไหน
ดูจะมี แบบนึงนะ อันนี้ก็ได้
แต่นี่ผมแค่โชว์ภาพนี้ก็พอใช่ไหม
ใช่โชว์ภาพนี้
อ่า
แล้วก็ add ไลน์แล้วก็ลงทะเบียนแบบเมื่อกี้
อืมอืม
ลูกค้าก็คือจะได้ on top ไปเลย100 บาท
อืมอืม
เมื่อซื้อครบ 2,000 บาท
อืมอืมโอเค
ค่ะ ถ้าเกิดลงทะเบียนรับประกันออนไลน์เนี่ยก็จะได้เพิ่ม
อีก2 เดือน
อีก 2 เดือน
อีก2 เดือน
ใช่จากปกติอ่ะ6 เดือนใช่ไหมคะก็เป็น8 เดือนใช่
แถมไขควงวัดไฟด้วย
แต่ไขควงวัดไฟอันหนึ่งนะครับพี่
ได้ใช้แน่นอนชัวร์ นี่เรียบร้อยเดี๋ยวอย่าลืมไปขอใบกำกับภาษีด้วยนะครับเอาไว้ลดภาษีปลายปีนะครับผมสุดท้ายงบเตรียมมา 2,000 บาทนี่ซื้อเครื่องมือก็ 3,000 บาทแล้วนะครับอันนี้ซื้อเกินงบเพราะว่าอดใจไม่ไหวเลยนะครับซื้อมาแต่ของพัมคินครับเพราะว่าเครื่องมือช่างเขาครบอยู่แล้วแล้วก็ราคาจัดในงานนี่ถูกจริงๆนะครับซื้อมาทั้งเครื่องขัดเลื่อยจิ๊กซอว์แล้วก็ตัวไขใต้อ่างด้วยนะครับซื้อมา 3,000 ก็รู้สึกคุ้มครับได้ส่วนลดมา100แล้วก็ได้ชุดไขควงแถมมาด้วยนะครับงานนี้มีตั้งแต่ 13-22 พฤศจิกายนนะครับผมแล้วก็ลดเยอะจริงๆนะครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนก็ลองมางาน Homepro Expo ดูนะครับผมวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ